อภินิหารหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ จังหวัดสมุทรปราการ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์จริงจากท่านผู้หญิงที่ชื่อบุญหลงครับ ณ เวลานั้นท่านอายุ หกสิบแปด ปี ท่านได้เกิดอาการผิดปกติบริเวณลำคอ ตรงใต้ลิ้นมีอาการบวมและโตขึ้น ต่อมาเกิดแผลแตกมีน้ำเลือดน้ำหนองไหล ทำให้ท่านเจ็บปวดและทรมานมากครับ ท่านได้ไปพบแพทย์ ปรากฏว่าท่านเป็นโรคมะเร็งครับ วิธีรักษาที่ดีที่สุดก็คือผ่าตัดหรือฉายแสง แต่ท่านผู้หญิงไม่ยอมรักษาตามแพทย์แนะนำ และจะขอรักษาตามแพทย์แผนโบราณ และขอกลับมารักษาตัวที่บ้าน แม้ท่านจะกินยาสมุนไพรหลายขนาน อาการก็ไม่ดีขึ้น มีแต่จะทรุดลงครับ อาหารก็ทานได้แต่ข้าวต้มกับโจ๊ก เวลาพูดก็ยากลำบากฟังแทบไม่รู้เรื่อง เนื้องอกก็ยังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มีคืนหนึ่งครับ โรคร้ายได้เข้าลุมเล้าท่านผู้หญิง จนเกิดความรวดร้าวแสนสาหัส จากนั้นไม่กี่วันถัดมา ก็มีคนมาเล่าให้ท่านฟังว่า ที่วัดบางพลีใหญ่ใน มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ชื่อหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อเนื้อนิ่ม ท่านสามารถรักษาโรคร้ายให้หายได้ ท่านผู้หญิงได้ยินเช่นนั้น จึงเกิดความศรัทธา เลื่อมใส และปรารถนาที่จะไปขอความเมตตาบารมีของหลวงพ่อ เมื่อท่านเดินทางไปถึงวัดบางพลีใหญ่ใน ท่านก็ได้เข้าไปจุดธูปเทียน ถวายดอกไม้ ที่ฐานพระพุทธปฏิมาหลวงพ่อโต และได้กำหนดจิตอธิษฐานว่า ตัวท่านนั้นกำลังได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสจากโรคร้าย ขออำนาจเมตตาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อโต โปรดช่วยรักษาโรคร้ายให้หายไปด้วยเถิด หากหลวงพ่อเมตตา ก็ขอให้แสดงปาฏิหาริย์ให้ปรากฏแก่สายตา โดยขอให้องค์พระปฏิมาจงมีผิวอ่อนนุ่มเป็นอัศจรรย์ จากนั้นท่านผู้หญิงก็ก้มลงกราบด้วยจิตมั่นในศรัทธา จากนั้นท่านผู้หญิงก็เดินไปที่พระพุทธรูปหลวงพ่อโต และยื่นมือไปแตะที่องค์พระ ทันใดนั้นเอง ท่านก็ขนลุกซู่ด้วยความปิติ เมื่อผิวโลหะที่กดนิ้วลงไป เกิดบุบและบุ๋มไปตามแรงกด ดังเป็นผิวเนื้อมนุษย์ ไม่ว่าจะกดที่ใด ผิวขององค์หลวงพ่อโตก็นุ่มนิ่มเป็นอัศจรรย์ทุกครั้ง ทำให้กำลังใจของท่านกลับมาเต็มเปี่ยม และท่านก็ได้รู้ว่าน้ำมนต์ของหลวงพ่อโต ก็คือน้ำมันมะพร้าวที่มีผู้คนมาจุดสักการะบูชา ดังนั้น ท่านจึงขอนำน้ำมันมะพร้าวกลับไปที่บ้าน และใช้น้ำมันมะพร้าวทาแผลมะเร็ง ที่โคนลิ้น และลำคอภายนอก เพียงไม่กี่วัน เนื้อใต้ลิ้นก็แตกออกมานอกลำคอ มีก้อนหนองสีเขียวคล้ำคล้ายหัวฝีหลุดตามออกมา ท่านใช้น้ำมันมะพร้าวของหลวงพ่อโตทาต่อไปเรื่อยๆ ก้อนเนื้อมะเร็งก็ค่อยๆยุบลงไป และแผลที่ลำคอก็แห้งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแผลภายในและภายนอกแห้งสนิท ไม่มีแม้แต่รอยแผลเป็น จนท่านกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติอย่างน่าอัศจรรย์ และนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ที่แสดงปาฏิหาริย์สุดมหัศจรรย์ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ท่านผู้หญิงบุญหลง จนท่านเกิดความศรัทธา เลื่อมใสสุดหัวใจ ตราบสิ้นอายุไขของท่านครับ